สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ
ใครตดวะ <laughs>
วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 910จากน้ำตกไทรโยคน้อย
ศูนย์
กรุงเทพหัวลำโพงครับผม ที่กำลังจะเข้าสู่สถานี ไม่รู้ชานชาลาไหนครับ
ตรงนี้ไงที่ว่างเนี่ยประชานเดิมเนี่ย 7
หรือชาน9หรือเปล่า
7 9มันนั่นพี่
ก็ซ้อนไปกันไปเลย
ไม่เหี้ย
ล้อเล่นล้อเล่น ผมพูดไปอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม อาจจะเข้าราง7เหมือนเดิม
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ดูครับเขาเล่นตลกละ <laughs> ไม่รู้จะใช่พี่ฟิวหรือเปล่า
อืม
เฮ้ย
เอาไม่ใช่แล้ว
อาจจะเข้าชั้น9ก็ได้
ราง11เข้าราง11ดิพี่
<laughs> พี่ก็จะซ้อนแต่รางแต่9อย่างเดียวเลย
มาแล้วครับ9 1
10
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ใช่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  เออ
สวัสดีครับพี่ฟิว
ไปแล้วครับเข้าไปแล้ว แล้วคันท้ายคันเดิมด้วย
1108
ใช่
ไอ้คันที่ทำรถกระป๋อ
อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับสวัสดีครับ